สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ ชั้นป สอง นะคะ อีกครั้งหนึ่งในคาบเรียนที่สาม ในรายวิชาการอ่านพัฒนาการเขียนนะคะ วันนี้ Kru Fern ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญชุดที่สองนะคะ ซึ่ง Kru Fern ก็จะมีสื่อมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาตอบคำถามกันนะคะอ่ะ ทีนี้เด็กๆลองเปิดในใบกิจกรรมนะคะ ที่คุณครูให้ไปนะคะ ในใบกิจกรรมชุดใหม่ ที่คุณครูได้แจกให้น้องๆไปนะคะ ตอนที่ผู้ปกครองมารับนมนะคะ เด็กๆเปิดใบงานนี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณยายจะไปดูหนัง เตรียมเสื่อไปนั่ง ดูหนังขายยา เขาฉายที่วัด เขานัดหัวค่ำ ยายแกก็จำ กำหนดเวลา ผัดหน้าหวีหัว แต่งตัวแต่วัน เตรียมหมากตะบัน ไม่ชักไม่ช้า คว้าย่ามใบเก่า ไม้เท้าไม้หลัก แล้วยิ้มพยัก ชักชวนคุณตา อ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ วันนี้คุณยายจะไปดูหนัง เตรียมเสื่อไปนั่ง ดูหนังขายยา เขาฉายที่วัด เขานัดหัวค่ำ ยายแกก็จำ กำหนดเวลา ผัดหน้าหวีหัว แต่งตัวแต่วัน เตรียมหมากตะบัน ไม่ชักไม่ช้า คว้าย่ามใบเก่า ไม้เท้าไม้หลัก แล้วยิ้มพยัก ชักชวนคุณตา อ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ อ่า ไม่ยากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบทอ่านนะคะที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ การอ่านหนังสือไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านในหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะ อ่านทุกอย่างที่เด็กๆสนใจแล้วเด็กๆก็จะกลายเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่ง รักการอ่านไปเลยนะคะอ่ะ เมื่อเราอ่านตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องจับใจความสำคัญนะคะ จากเรื่องที่อ่านให้ได้นะคะ งานชิ้นแรกที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ บันทึกคลิปวิดีโอนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงนะคะ เกี่ยวกับบทอ่านนี้ส่งมาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์นะคะ อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณครูเห็นหน้าน้องด้วย เวลาน้องอ่านหนังสือนะคะ คุณครูจะได้ดูว่าน้องอ่านหนังสือได้ถูกต้องอ่านได้คล่องหรือไม่นะคะ เมื่อเด็กๆส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาตอบคำถามพร้อมๆกันด้านล่างนะคะ คำถามด้านล่างนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่ง วันนี้คุณยายจะไปดูหนังที่ไหน เมื่อกี้จากที่น้องอ่าน เขา จะไปดูหนังกันที่ไหนคะ อ่าที่วัด เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนลงไปนะคะ ในช่องว่างข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะ ทอ อี ที ทีไม้เอกที่ วอะดอวัด ที่วัดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนังที่คุณยายจะไปดูนั้น จะฉายในเวลาใด อ่าเขาฉายตอนไหนคะ อ่าหัวค่ำใช่ไหมคะ เขาฉายที่วัดเขานัดหัวค่ำอ่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าหนังที่คุณยายจะไปดูนั้นนะคะฉายตอนค่ำหรือว่าหัวค่ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายข้อที่สามคุณยายเตรียมอุปกรณ์ในข้อใด ไปนั่งดูหนังอ่าคุณยายเตรียมอะไรไปบ้างคะ เสื่อใช่ไหมคะเตรียม เสื่ออะไรอีกคะยังมีอีก อ่า หมากใช่ไหมคะเตรียมเสื่อเตรียมหมากแล้วอะไรอีกคะ ไม้เท้าใช่ไหมคะ มีย่ามใบเก่าด้วยนะคะเด็กเขียนลงไปในช่องว่างนะคะในข้อที่สามได้เลย นะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านแล้วก็จับใส่ความสำคัญนะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการตอบคำถามนั่นเองนะคะเมื่อนักเรียนตอบคำถามตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระบายสีตกแต่งในส่วนของชิ้นงานของตัวเองให้สวยงามนะคะแล้วก็เขียนชื่อด้านบนให้คุณครูด้วยเผื่อว่า ใบงานของนักเรียนขาดหรือว่าหลุดหายคุณครูจะได้รู้ว่าของใครนะคะถ้าเกิดมีชื่ออยู่ด้านบนนะคะเมื่อเด็กๆส่งมาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์แล้วทั้งใบกิจกรรมทั้งวิดีโอการฝึกอ่านเด็กๆก็สามารถพักรับประทานอาหารเที่ยงได้เลยนะคะแล้วก็มาเจอกันกับ Kru Fern อีกทีในช่วงบ่ายคาบเรียนสุดท้าย เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ